สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะตะกี้ โอ้โห snow come ตกเยอะเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ก็เป็นบรรยากาศอีแฉะแฉะอีกครั้งหนึ่งนะคะตะกี้ก็ไม่สามารถจะจะทำคลิปได้นะคะ เพราะว่า อ่าทำงานอยู่นะคะ ก็เลยอ่าตอนนี้ก็เห็นขาวๆนิดนึงนะคะตะกี้เยอะมากเลยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่คือบรรยากาศตอนนี้นะคะ อือฮึ เนี่ย ก็หวังว่าอาทิตย์อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นะคะ จะมีอ่า snow ลงนะคะที่ที่ฮอลแลนด์นะคะ เห็นไหมคะทุกคนคะ เนี่ยนกก็คอยคอยอาหารอยู่ตะกี้น้องห่านก็อยู่นะคะตอนนี้น้องห่านก็อยู่นะคะ ก็นี่คือบรรยากาศช่วง บ่ายสามโมงกว่าๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ เนี่ยโอ้โหตะกี้เนี่ย ลงเยอะมากเลยนะคะ แต่ไม่สามารถทำคลิปสวยๆให้ทุกคนได้ดูนะ เพราะว่า อ่าเติมหลังคาบ้านให้น้องเขาอยู่นะคะ แล้วก็อ่าอยู่กับเอ่อ ไลฟ์สดของ อ่าเพื่อนๆอยู่ด้วยนะคะ ก็เลยไม่อยากทำทำคลิปช่วงนั้นนะคะ ก็คือไม่อยากปล่อยมือนะคะ ขนาดขนาดเจียวไข่ยังไข่ไหม้เลยนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ทานไข่นะคะ วันนี้ทานไข่นะคะ ก็นี่คือบรรยากาศของวันนี้นะคะ ช่วงนี้ด้วยนะคะโอ้โหออกมาไม่ทัน ตอนนี้ยังเป็นน้ำแข็งอยู่นะคะ ทุกคนค่ะเห็นไหมคะ เนี่ยยังเป็นน้ำแข็งอยู่นะคะให้ทุกคนดูนะคะ นี่ยังเป็นน้ำแข็งอยู่นะคะ นี่เห็นไหมคะ ยังเป็นน้ำแข็งอยู่นะคะ เนี่ยตะกี้เนี่ยฝั่งนี้เห็นไหมคะ ตะกี้ตกเยอะมากเลยนะคะ แต่ไม่สามารถทำได้ เพราะว่าอ่า เติมหลังคาด้วย แล้วก็ อ่าหลาย ๆ อย่างนะคะ เจียวไข่ด้วยนะคะ ก็ไม่สามารถหลาย ๆ อย่างกับ อ่า <laughs> อาจจะทำคลิปได้ก็เลยเอ๊ะปล่อยไป เดี๋ยวค่อยมาทำเอาช่วงที่อ่ามันหมดก่อนค่อยไม่เป็นไรนะคะอือฮึ อาหารก็ยังไม่ได้ให้นะคะ เห็นไหมคะทุกคนคะน่ะ คอยอยู่ตรงนู้นน่ะ เห็นไหมน้องนกก็ยังอยู่นะคะ นกก็ยังอยู่ <laughs> นกห่านจะรู้วิธีรู้ทุกอย่างทุกอย่างนะคะ ที่คือเราให้อาหารเขาแล้วเขาก็จะรู้ว่า เออ เวลาไหนให้อาหารประมาณนี้นะคะ ดูเริ่มเป็นสีขาวแล้วนะคะ ก็จะตกมาเรื่อยๆนะคะ snow นะคะ อ่า เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุด อ่า แต่ว่าหลังบ้านตอนนี้ก็อ่าน้ำแข็งก็ละลายแล้วนะคะ แต่ก็ อาทิตย์หน้าอาทิตย์นี้แหละ จะมาทั้งอาทิตย์นะคะ จะเป็นอาจจะเป็นน้ำแข็งอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ ทุกคนค่ะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็อ่า อยู่บนบ้าน นะคะแล้วก็อยู่บนบ้านทำอ่าช่วยเพื่อนๆนะคะ ให้กำลังใจเพื่อนๆนะคะ นี่คือสิ่งที่ทำทุกวันนี้นะคะ ทุกวันนี้ไม่ต้องทำอะไรนะคะ แค่อ่า ทำอ่าให้กำลังใจเพื่อนๆทุกๆบ้านประมาณนี้นะคะนี่คือกำลังใจที่ทุกคนก็รอคอยเราอยู่นะคะเราก็จะทำตรงนี้ให้ดีที่สุดนะคะ ทุกๆบ้านก็คงจะคอยเหมือนกันนะคะว่าเมื่อไหร่จะมาหาประมาณนี้นะคะแต่ก็ จะไปให้ทั่วถึงนะคะนี่คือทุกอย่างที่ทำด้วยใจนะคะจะไปให้กับทุกๆบ้าน ไม่ว่าจะกลางกลางค่ำกลางคืนนะคะเจ้าบ้านก็ยังแว้นนะคะแว้นให้กำลังใจกับทุกบ้านนะคะแล้วก็บางครั้งก็จะเอาคลิปของตัวเองลงนิดๆหน่อยๆนะคะก็ฝากทุกๆบ้านนะคะฝากทุกๆบ้านนะคะคอยให้กำลังใจเจ้าบ้านด้วยนะคะดูคลิปอ่าชมโฆษณาให้เจ้าบ้านด้วยนะคะเห็นไหมขนาดน้องห่านก็ยังมาคอย แล้วจะให้เราอยู่นิ่งเฉยได้อย่างไรใช่ไหมคะ นี่คือชีวิตประจำวันของที่เราอยู่นะคะก็ประมาณนี้นะคะก็อ่าเป็นคนที่ง่ายๆนะคะอยู่ง่ายๆ นะคะอยู่ง่ายๆเรียบๆของตัวเองนะคะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวเนาะเราก็ไม่สามารถไปทำคลิปได้ก็เอาคลิปประมาณนี้นะคะให้ทุกคนได้รับชมนะคะก็หวังว่าทุกคนก็อ่าพอจะเห็นได้บรรยากาศของอ่าช่วงนี้เวลานี้นะคะก็จะบอกทุกครั้งนะคะมีฝนตกประมาณนี้อะไรประมาณนี้นะคะก็ฝากอ่าเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกๆคนค่ะ ก็นี่แหละคือชีวิต ของเราประจำวันนะคะชมบรรยากาศไปด้วยนะคะอ่าเดี๋ยวก็ พระอาทิตย์ก็จะตกแล้วนะคะก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณมากๆนะคะทุกคนค่ะ